สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวอาวุธปืนหลักชิ้นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Aeolak ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยถ้าบิวออกมาแล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่คุ้มค่าแน่ๆเลยนั่นก็คือ Point Sender ผู้ให้บริการเติมเงินเข้า Steam Wallet แบบคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็นของประเทศไหน หรือว่าเกมใดๆก็ตาม รวมไปถึงเกม Warframe ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่เพจ Point Sender รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเลยครับ Aeolak เป็นอาวุธปืนหลักประเภท Assault Rifle ที่มีรูปแบบการยิงเป็นแบบออโต้และมีรูปแบบในการเคลื่อนที่ของกระสุนเป็นแบบ projectile ส่วนค่า stat ต่างๆของอาวุธปืนกระบอกนี้ก็สามารถดูเอาตามนี้ได้เลยครับ และถ้าหากเรากดปุ่ม Secondary Fire หรือว่าปุ่มคลิกเมาส์กลาง ก็จะเป็นการชาร์จยิงกระสุนระเบิดออกไปทางด้านหน้า ซึ่งถ้าหากกระสุนระเบิดไปกระทบเข้ากับศัตรู หรือว่าวัตถุใดๆก็ตาม มันก็จะเกิดการระเบิดขึ้น พร้อมกับสร้างความเสียหายธาตุบลัสภายในรัศมี 7 เมตร นอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งที่เราควรจะต้องเรียนรู้เอาไว้เกี่ยวกับการยิงในแบบชาร์จ นั่นก็คือ 1. กระสุนระเบิดจะถูกยิงออกไปในทันทีเมื่อเราชาร์จจนเต็ม ไม่สามารถที่จะทำการชาร์จค้างเอาไว้ได้ 2. การชาร์จยิงในแต่ละครั้งจะต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ 0.3 วินาทีแบบตายตัว ไม่สามารถเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงได้ด้วยค่า Fire Rate และ 3. การชาร์จยิงในแต่ละครั้งจะต้องใช้กระสุนจำนวน 10 นัดจากในแมกกาซีน โดย blueprint หลักของ Aeolak จะสามารถหาได้จาก Chrysalid Bounty ในระดับที่ 4 ซึ่งจะโผล่ออกมาให้เราได้เล่นกัน หลังจากที่ได้ทำ quest Angels of the Zariman จนเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน blueprint ของชิ้นส่วน Aeolak Barrel จะสามารถหาได้จากภารกิจ Void Cascade ใน Rotation C และ blueprint ของชิ้นส่วน Aeolak Stock และ Aeolak Receiver จะสามารถหาได้จากภารกิจ Void Flood ใน Rotation C สำหรับการจัด mod ของปืน Aeolak ในสไตล์ของลุงแมวก็จะมีตามนี้เลยครับ Build ชุดที่ 1 จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Grineer และ Infested ส่วน build ชุดที่ 2 จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Corpus โดยทั้ง 2 build นี้จะเอาไว้ใช้สำหรับการยิงในแบบชาร์จเป็นหลัก ทดสอบประสิทธิภาพของปืน Aeolak ใน build ดังกล่าวกับศัตรูทั้ง 3 เผ่า Grineer Corpus Infested สำหรับคะแนนความน่าใช้งานของอาวุธปืนกระบอกนี้เนี่ยลุงแมวให้ไปเลยครับ 4.5 ดาว ทั้งค่าความเสียหายพื้นฐานสูง ระยะรัศมีระเบิดกว้าง แถมค่า Critical Chance Critical Damage และค่า Status Chance เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอีกด้วยแหละครับ ถือว่าตรงตามสเปคของอาวุธปืนระเบิด meta ในยุคนี้แทบจะทุกอย่างเลยทีเดียว แต่จะติดอยู่นิดนึงก็ตรงที่เราจะต้องมีการชาร์จก่อนที่จะยิงออกไปในทุกๆ ครั้ง แถมค่า fall off damage ของแรงระเบิดเนี่ยก็ยังสามารถลดลงไปได้สูงสุดถึง 90% อีกด้วยแหละครับ และด้วยเหตุผล 2 ข้อนี้เนี่ยลุงแมวก็เลยไม่ได้ให้คะแนนมันเต็ม 5 ดาว แต่ถ้าหากใครคิดที่จะบิวอาวุธปืนกระบอกนี้ขึ้นมาใช้งานเป็นหลักเนี่ย ก็ได้นะครับ ปืนมันดีอยู่แหละ แต่ก็ยังสู้อาวุธปืนระเบิด top tier อย่างคูว่าแบมมาหรือว่าคูว่าซาไม่ได้อยู่ดี โอเคนะ ปิดคลิป